คู่หมื่น มาอย่างไร มาอย่างไปแดงรีโมทมาถ้าแดงรีโมทน่าเล่นหน่อย ถ้าแดงรีโมทมันน่าเล่นหน่อยตัวมันจนหมื่นนะ แดงรีโมทมันเก่ง
คู่บนนี่คู่จะไหนอ่ะ
เบาอ่ะ
สองหมื่นอ่ะ มัน
มันอ่ะ แล้วหอนมันละควางออกมากับเล็บโจน่ะ หอนโจนเกียร์โจนโจนกัน เสมอมาก่อนนะก่อน ก่อนก่อนก่อน
เล่นน้อยเดียว ห้าร้อยไปละ ห้าร้อยเนาะ เอาป่ะ
อ่ะ
เอาอ่ะ
เอา
เอาได้
สองร้อย
อ่า
ตัวบนมันน่ากลัวขนาด แอบตามเนาะ ตื่นให้กับมันแห้ง
มันเร็วมันโอ้ ช้านะ
ตายแล้ว เอ้ย ต้องกินนี่ได้หรอได้นอกกันนี่เป็นนอกกันแล้ว
มันเงามันเงา
ถอยถอยถอย
บิดหน่อยเดี๋ยวมันปิดเลย
เอาละเออ เอาละเออ
เนี่ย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  ปุ๊บติดหรือเปล่า
นะปล่อยตั้งฮะปล่อยตั้ง
ติดแล้ว
ตีแล้วเอาขามาป้อง
ปุ๊บ ปุ๊บ
เนี่ยช้า
ปุ๊บ
ตามมาลงเออ ตามไปตามไป
ยาว
เอา
พอแม่เลี้ยง เอา
เอา
โอ้มันตั้งตั้งเป็นโฮเนี่ย
มา มา
ยาวเลย มามา ตาละตาละ ไหลลูกไหลไหล ไหลไปลูกไหลไป เออ เว้ย มาแล้วแหงมาแล้ว แหงมันมาแล้ว
แดงนี่มวยก็ลองเก่งยามเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โหสายฟ้าลึกลับเนี่ย
ยามอ่ะคือคือยามเนี่ยยามไอ้กูน่ะ
นี่สายฟ้าลึกลับ
นี่หน่อย
เนี่ยมันเล่นด้วยกัน
นี่
อืมเนี่ย
จะไปเลี้ยงไว้อย่างอ่ะ
ล้อมไป อยู่มันเหมือน
ป๊อก ป๊อกป๊อก
เออ
ป๊อกป๊อกจะรุดแล้ว รุดออกไงอ่ะ อัดครับ เออ
แบกเข้าซอยแบกเข้าซอย
อัดครับ
ไอ้ดำไม่ส่งแค่ของเขาอ่ะ นะเก
อัดครับ
เหนียวเฮ้ย
อัดครับ เราชื่อแล้ว
ทนมาทนมา
อัดครับอัดครับ ใส่ที่ผมเออบิดใส่อยู่เฮ้ย
มันเหนียวจะเหนียว
เตะไว้ดีๆเตะไว้ดีๆเตะไว้ดีๆ
ระวังระวัง
เตะไว้ดีๆ
เดินเว้ยหน่อยอย่างว่า
เออโลดใส่เลยเตรียมพอนะ เออ บิดออกอยู่เลย
โอ๊บ
โอ้ต้องกำแหงอ่ะเฮ้ย
หามัน
อ๋อต้องกำแหงเนี่ย
สมุไร
เอา
เก่งดีเก่งดี
หามอ่ะ
เก่งดีเก่งดีเก่งดี เก่งดีนี่เออเออ
แหมมันกะ
มา มา มาเลยมา มา มาเลย มาเลย
โอ้แหงแล้ว
มาเลย มา มาข้างกูได้ข้างกูได้มา
โอ้โหใจอยู่
แขนเข้าไปแขนเข้าไปแขนเข้าไป
เก่งกะเหนียวกะเหนียวกะ เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะเหนียวอ่ะมา เหนียวอ่ะ
หูเนาะปี
มันโผล่อีกแล้วโผล่อีกแล้วมันโผล่อีกแล้ว มันโผล่มาแล้ว
โผล่มาก่อนแล้วอ่ะ
แม่น
เอามา มา
มามาเลย มาเลย
เดี๋ยวมันรีโมท
ไปลูกไป
มา
มาเลยมาเลย
ติดขาแล้วอ่ะ
เข้ามาเติมให้เงา
อยู่ข้างกันเนาะ ไล่อยู่ข้างกันเนาะลัดเลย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 
ไป
ลัดเลย ไหลแฮมไหลแฮมไหลแฮมโอ้ยเห็นเลย
ยาวอ่ะ
ไหลเข้าไปเตะเข้าไปไหลเข้าไป เตะเข้าไปพวกสาวสาวเข้าไป
ไปแหละลูก
เตะเข้าไปเตะเข้าไป เอาละเอาละปนละลัดเลยลัดขาละ ขาเลย
ระวังแขนแน่เลย
ขาละ เอาละเอาละอันเนี้ย
บุญไปบุญไป
ปัดเตะเลย แหมนั่นละเออมันรุดขาปุ๊บหนีบเลยเออ
ว้าว กู
เก็บกับไปเก็บกับไปไปเร็วไป
เจ็บกว่าไปเลยเจ็บกว่าไปเลย เจ็บกว่าไป
โอ้ย
เออ
เออมามา
ไปไอ้ไปไปไอ้
มาเลยมาเลยมาเลย
ขามัน
ข้ามข้ามมามาละ
ขามันสวกปุ่มปุ่นนี่กัน
มันยาวเว้ย
ขามันสวกที่ปุ่มเขาเลยกัน
เออ
มามาเลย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 มากะมากะ กากูได้นอกได้ไหม มามา
หาแล้ว
ขาไปมั่วมา ขาไปมั่วป่ะ เอา ขาไปมั่วมาเลย
เอาเถอะนะ
ขาเขา
ตันแล้วตันแล้ว
เอาเถอะมา
มันเดียวขาเขาแล้วเบ้ย
ตันแล้ว ขาไปมั่วป่ะมา ขาไปหัวขาไปหัว
บิดไปบิดไปเนาะ บิดใส่กัน
เป็นไงบ้าง ต้องครับอ่ะ
ตัวสี ไม่มีอะไรพิเศษ
พี่ก็เป็นงูมาดู มา
มาเลย ความเหนียวนี่ล้านปลายแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ก็ขิงเรื่องเงี้ยว่ะ
ความ ความพิเศษนี่บนโท
ขิงเรื่องเงี้ยว่ะ
เตะมาลูกเตะมา
ถอยไปแหละถอยไปแหละถอยไปแหละ
เตะมาลูกเตะมาข้าดีกว่าข้าดีกว่า
มา
โอ้มันยาวเว้ย
เยอะแยะ
มา
แม่น เส้นหมี มันยาวเว้ยมันยาวเว้ยไหลเอาลูกไหลเอา
เออเออสวนก่อนเลย
มา
โอ
เออ้เขาบนมันต่างลูก
ขาบนตัด
จังหวะจังหวะตัวนี้เข้าเข้าในฮะเขาบนมันเสียบเข้าหู
ล็อกดีเนาะ ล็อกดีเนาะ
โอ้ย
หูมันมาหน่อยแล้วขยายมันหน่อย
อย่า
ฮะทางเนี้ยทางเนี้ย
ไล่ข้างเลยเอาแหละเนี้ย
มันเป็นฉลาดฉลาดไอ
ของเฮาละ แห้งแห้งเลย
เฮ้ยอ่านี่เฮ้ย
คิวไอคิว ไอคิวไอคิว
แห้งนะ
ไอคิวลูก
มันมีแหงมีแหงหน่อย
ถ้าตัวนี้มันจะบอกไปข้าง
แห้งควบแล้วเนี่ย
ลูกไอคิวลูกไอคิว
ครบครบ
ยอกแรก
พอเลย
รีบ
เออมันหมดแหงแล้วเว้ยยกบอก
หมดแห้งเลย เอาเลยแต่งเลย
ถอยมาก่อนไปบุญกัน
หมุน หมุนไว้หมุนไว้ หมุนไปฮะหมุนไปฮะเออ
รีบ
หมุนไปฮะ
รีบ
การเอาแล้ว
เอาเต็มเต็มเอาเต็มเต็ม
โอ้
เอาลงนี่เอาลงนี่เดี๋ยวมันหนีบขึ้นนะมันใจแห้งนะเออมันหนีบลงอ่ะมันจะ เออมันหนีบลงมันหมุนเฮ้ย
มันจะรุดมันจะรุดมันจะรุด
รีบลง
ลุก
มันบอกไปข้างแม่งเนี่ย
เอาอันมันเกาะได้นะ
เออ
ก็แล้วกระโดดเนี่ย
ลุกลุกลุกเออ
เออเนี่ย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 
ตรงกลาง อืม อ่าบนนี่จึงบิดออกบิด
ก็เหนียว
บิดดีเราแนวเนาะบิดน้อยเดี๋ยวมันหลอด
ไอ้
โดดแล้วนะ
เฮ้ยนี่มาติดนี่มาติด
บิดน้อยเดี๋ยวมันหลอดปืนเอาละเอาละดีดฟ้าละ
นีบสวะนีบสวะ
บิดน้อยเดี๋ยวมันหนีบเข้าที่ปุ่มกันซับ
ขอขึ้นขอขึ้น ขอขึ้น
โอ้โห
มันได้เป็นตัวนะมันได้เป็นตัวนะ
มาบิดมาบิดตรงนะกัน ตามกว้างนะกันลายตามกว้างนะพี่
โอ้
เออ
เออ
โอ้นี่เปิดก้นก็
ให้แต่โยกกูนี่
ได้กี่คำนะ
เอา
สองคำสาม
สาม สาม
สามครับ
เอาเอาแต่เอาขาเอาแล้ว
เออฮะนี่ เอ้ย
ลัดขา
ไม่ไหวก็อย่าฝืนลูกไม่ไหวก็ถอยไปเลย
เปิดไฟเลี้ยวตัวบอเปิดไฟเลี้ยวตัว
เปิดไฟเลี้ยวเลยลูก
เฮ้ยไปก่อนยาวแล้วก่อนยาวแล้ว
ทุบ ทุบ
ก่อนยาวแล้ว
ทุบ
ตัวดำ
ทุบเออ
เออ ก่อนยาวแล้ว เดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวพุ่นออกไปพุ่นเลยออกไปพุ่นเลยเอาพุ่นเลย
สองคนสอง
ทุบมายก
เอาสุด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 
แล้ว
แขนกู
ตัวนี้มันมาเร็ว ไปนะ
นี่อ่ะตัวนี้เก่งนะตีขยาวเนาะ วันนั้นที่มันซ้อมกับมิกอ่ะมิกได้ไปโอ๊ตปัญหา
ไปหน่อยเมีย สั้นๆเออ ที่เตียวอีเตียวจะเบื่อนะ
เออเออ
ที่ไปเรียกเบิ้ลผมก็เรียก
แล้ว ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวอ้อยแล้วก็เรื่องของเราอ่ะ
เอ้ย เออ
ตบเออ
เอา
นวดไปนวดไป นวดไป
ฮ่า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 
หน้า
ฮ่า
อ๋อ
เอาเต็มเต็มดี
เฮ้ย
ไปไหนก็
เอาละเอาละ
พืชธรรมชาติเก่า
เออ แล้วบินหน่อยแล้วออกกำลัง <laughs> บินหน่อยแล้วออกกำลัง
ที่เกมของเรานะเกมของเรา วางอ่ะ
พร้อมเพย์มาเลย
แลกกัน เดี๋ยวมันจะกิน เขาเลขมันจะยืม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกหก
สามหกหก
เจ็ดศูนย์สองหก สองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวของแน่มันมี
ว่าไว้สองร้อยกับไว้ โอ้ยหรอ
เลขกันมันจะยืมนี่ห้องว่าเลข
อืมไม่จะปล่อย
มาออกข้างหน่อย
ไป
โอ้โอ้ โอ้
เอาละเอาละเอาละ
แอม
เอาละ
แอมเลี้ยงไปอ่ะ เนี่ย
มา เลยมามา
สู้ขามเขา
ยังครับยัง
สู้ข่าวมาแล้วนะ น้อยเดียวนั่นนะ
แอมกับกวาง
มาเลยมาเลยมามามา ข้ามกับข้ามนะกับมา ข้ามกดได้ข้ามกดได้อย่างเดียว หรือว่านั่นคนนั่นนะ
โอ้ย เดี๋ยวที่ไฟจะนิวแล้วกันนะนะเดี๋ยว สีแท้
มีปัญหา มีหยังอู่กันได้
เออเออเออ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไฟบ่ย่าน
เด็กมาลูก ยาวหน่อยได้ มาแล้วมาแล้ว
ส่วนขาหน้า
ยาวน้อยมาได้ มันยาวน้อยมาได้ มา
เสียงดัง
ลูกที่ห้าร้อยได้ไหม
กี่คำแล้ว หกแปดเจ็ดคำแล้วเหรอ
สี่
สี่ครับ
สี่ครับ
ของคนนี้เหนียวคนนี้
เหนียววะเหนียววะลูกลูกรักไปลูกรักไป รักไป
ยกของ
อู้ หมุนนอนที่ก่อนเลย เหนียวทั้งคู่แล้ว
<laughs>
เอา
เอาละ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 จะมาสองดีเด้อ
เฮ้ย
จะมาสองเอาดีเด้อ มาสองเอาดีเด้อลูก
น้องเมืองเทิงมาช่วยกันนะวันนี้
อย่าข้าม ถ้าข้ามก็สู้ไม่ได้แค่นี้หมดติด
สู้ได้แล้วพอเลย
ละแหละละแหละละแหละนอกเดี๋ยว
สู้ได้แล้ว
กองนอกกองนอกกองนอกหัดแหล่หัดแหล่กองนอกหัดแหล่
ไหลไปไหลไป
หัดโดนกองนอกนะ หัดแหล่บีบแหล่บีบแหล่โอ้ย
เออ
แมสล้ำไปอ่ะ
ปืน นะ
เออเอาเอามาไล่ข้างเลยไล่ข้างเลย
อย่างไรไม่ได้อย่างหมดการแล้วป่ะ
ไล่ข้างเลย ไล่ข้างเลย
เอามาอยู่ตรงกลางกันหน่อย สุขอลุ้มกันอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังปวดผมระวังปวดผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มามามา
บ่เป็นอย่างละบ่เป็นอย่างละ
โอ้มันเบื่อ
แกมแกมดีเหลือระวัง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 
เอาเอา
เออ
เออเฮ้ยมันติดเหรอ
อุ้ยมันไส้มันไส้ระวังมันไส้ระวังมันไส้
เดี๋ยวก็มาละ
เตะไปลูกเตะไป
มันเป๊กไว้ก่อนอ่ะ
มันมีแห้งเปื้อนละ
เตะไว้เตะไว้
เออเออเฮ้ยรู้ได้แล้วระวังอีกข้างยิงระวังอีกข้างยิง
ไหลไปลูกไหลไป
เตะไว้แน่นๆเตะไว้แน่นๆเตะไว้แน่นๆโอ้ยโดนคอเลยเว้ยโดน
เออเออ
เฮ้ยสวะปล่อยคืนแล้ว
คอเลยเว้ย
มันมาได้เตี้ยตี
นี่ปล่อยนี่ปล่อย
พ่วงอ่อนมันอ่ะ
โอ้ยมันกองแข้งกองขามันลุกแล้วเว้ย ไปไม่ได้
มา
เออเอาละกะยะอีหมอกะยะ
ม
เออเปิดเปิดใช่แต่เก่า
เออ
า มันเท่าทั้งคู่
เออ อึ๊บ อึ๊บ
เต็มคอพอดีป่ะ
อึ๊บมันนี่เว้ย
เอาหน้าอยู่ป่ะน่ะ
อึ๊บ เออ
เอออันก่ะ
นี่สร้างกันแล้วเนาะ
ยกบอก
นี่สร้างกันแล้วนะ
การผ่านเลย
แม่นี่มันกินลูก
ผ่านยกเลยพี่น้อง มันถึงเหนียวนะ
แม่เรา ลูกเนาะ
มันถึงได้กินมันเหนียวก็เหนียวอ่ะอันนี้ผมจี้เฮือ
แม่บอกว่า
แม่น
มันเท่าแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันมันบอกไว้ข้างไม่เน่ก็ขามมันอ่ะ
แม่น
ยกยกครับ